เอาครับ ผมขอกล่าวสวัสดีทุกคนครับ ผมมี MrKhunyo อีกครั้ง มาอยู่กับรายการทำเล่นหรือกินเล่นดี เพราะทุกครั้งทุกคลิปเป็นแบบเป็นกินทุกครั้งเลย แต่ก็ทำเล่นนี่แหละ วันนี้อยู่กับเมนูมักกะโรนีผักโขมอบชีส ไม่ใช่ผักโขม มักกะโรนีชีสเบคอนครับ ติดปากตลอดเลย ปกติผมจะกินแบบผักโขมอบชีสของยี่ห้อ Rio Dairy ใช่ไหม ไม่รู้อ่านถูกเปล่า ซึ่งเขาไม่จ่ายครับ แต่นี้ผมจะมาลอง ซึ่งปกติคือเขาจะทำแต่ผักโขมอบชีส ซึ่งครั้งนี้มันจะเป็นมักกะโรนีชีสเบคอน ก็อยากลองดูว่าอร่อยหรือเปล่า เจาะรู 3 รูแล้วก็เวฟ 2 นาทีครับ แต่ผมใช้ส้อมไง เจาะ 3 ที <laughs> 4 4 3 16 16 รู โอเค เดี๋ยวเรามาลองฉีกเลยดีกว่า ผมเพิ่งเวฟเสร็จร้อนๆเลย ดมกลิ่นก่อน อุ้ยหอมครับ หอม ไป ใช้ได้ กลิ่นอย่างแรกคือกลิ่นใช้ได้เลยครับ มา ส้อมพร้อม เดี๋ยวเช็ดกล้องก่อน นะ ลองชิมดูนะครับ จิ้มลงไปลึกๆ นี่มักกะโรนีครับทุกคน แน่นๆ นะ เฮ้ย อร่อย โอเคเลยครับทุกคน เดี๋ยวลองชิมเบคอนนะ นี่เบคอน เบคอน นี่ ตักทุกครั้งมีมักกะโรนีเลยครับ เบคอนก็อร่อยครับ ส่วนชีสนี่ มันจะออกเค็มๆ หรือหวานๆ มากกว่าผักโขมชีสนิดนึง แต่คือมักกะโรนีเนี่ย เขาจะให้ความนุ่มนิ่มครับ คือมันนิ่มมากอะ แล้วพอกินคู่กับชีสเนี่ย มันก็แบบเข้ากันอะ เออ พอนึกดีๆ นี่คล้ายกับอาหาร 5 ดาวในโรงแรมประมาณนั้นเลยนะ เออ ก็ใครอยากกินก็ลองไปหาซื้อกันได้ในเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไป เออ สำหรับคลิปนี้สั้นๆ บ๊ายบายครับผม เชา